ยี่ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้เป็นการรายนอกสถานที่นะครับ ผมมาที่ สวนยิ่งพันธ์สวนมายุรานะครับ ที่อยู่ตรงท่าช้างอำเภอพรหมพิรามนะครับผม เป็น สนามไดกอล์ฟ ตรงนี้ผมอยู่สนามไดกอล์ฟนะครับ ข้างใน มีห้องประชุม มีที่พัก มีทุกอย่างเลยในนี้นะครับ พื้นที่ ก็รวมสองร้อยไร่ ด้วยกัน เพราะว่าวันนี้ก็จะมีงานนะครับ ตอนเย็น เป็นงานครบรอบ ยี่สิบ ปี ป๋ายิ่งนะครับ ท่านยิ่งพันธ์มนสิการเสียชีวิต ผมก็ มาเป็น คล้ายๆแม่งานนะครับ ก็ไม่ได้แม่งานไม่ได้ทำอะไรครับ คนทำเขามี กันอยู่แล้วก็ถือโอกาสมาไดกอล์ฟและเป็นการไดกอล์ฟ ซิ่งได้คนเดียวทั้งหมดนี้ ไม่มีใครเลยครับ มีผมคนเดียว ก็เลยถือโอกาส ไลฟ์ เพื่อเป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำนะครับ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ นะ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ ก็ถึงข่าวเอาแล้วนะ หมด หมดความสำคัญแล้วนะ มันมีคนที่ไม่กลัว ท่านนะ สนธิลิ้มทองกุลนะเป็นคนที่ทำให้คุณทักษิณชินวัตรต้อง หนีออกนอกประเทศ ต้องมีการ รัฐประหาร ต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือคุณสนธิ เป็นผู้ที่ปลุกไฟ รวมๆของ พันธมิตร พันธมิตรกับกปปสคนละชุดนะ พันธมิตรก็คือคุณสนธิ พันธมิตรก็จะมีพลตรีจำลองศรีเมือง แล้วก็มีหลายต่อหลายคนเป็นผนึกกำลังกัน ส่วนของกำนันสุเทพก็มีกปปสก็มีกำนันสุเทพคนเดียว แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรค ก็เท่านั้นคนละอันกัน และคุณสนธิก็ไม่ร่วมกับกำนันสุเทพด้วย ก็ไม่อุดมการณ์ไม่ตรงกัน แต่เกลียดคุณทักษิณเหมือนกัน แต่ร่วมงานกันไม่ได้ คือแต่ก่อนไม่มีใครไปกล้าแตะเลยครับ ก็คุณสนธิก็มาเสียฟอร์มตอนที่วากใส่คุณชูวิทย์และคุณชูวิทย์ แม่งสู้อะ เท่านั้นแหละคนเลยไม่กลัวกันเลย หนึ่งในนั้นก็คือแทนไทยครับ แทนไทยคนนี้นะจริงๆ ตอนแรกก็กลัวนะ เพราะคุณสุทธิมาคนสนธิมาพูดถึง พูดถึงในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ ก็มาไลฟ์แล้วก็มาพูดแล้วมีภาพประกอบด้วย ก็พูดถึงแทนไทยเนี่ยแหละ ว่า เกี่ยวกับเกี่ยวพันกับพนันออนไลน์ และนำเงินที่ได้จากการกระทำผิดกฎหมายมาฟอกเงิน โดยตั้งบริษัท ไททันคอมพิวตัลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด คือเรื่องของเรื่องก็คือตอนแรกก็ไม่มีคนรู้จักนะก็แทนไทยเนี่ยเขาไปประมูล ประมูลเลขทะเบียนเลขรถสวยทะเบียนเก้ากกเก้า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 โอ้โหเก้าสี่ตัว เก้าข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วก็กอไก่สองตัว นะไม่รู้ แล้วก็ในราคาสี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาท นั่นแหละครับก็เลยจุดประกายคุณสนธิก็เลยพูดถึงว่าเป็นการฟอกเงินไหมเป็นนู่นนี่ไหม ปรากฏว่าแทนไทยเขาไม่ทนครับ แทนไทยเขาก็ เขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้ง ก็ฟ้องครับคุณสนธิ ว่ากล่าวพาดพิงว่าโจทก์อะ เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาฟอกเงินในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรียกค่าเสียหายทางแพ่ง หนึ่งพัน ล้านบาทนะ ทนายสองคนนะครับ ทนายนิติศักดิ์มีขวด แล้วก็ทนายสมพงษ์ตั้นไพบูลย์ผู้รับมอบอำนาจอันนี้ก็เปิดหน้าชนกับคุณสนธิเลยนะคือใครชนกับคุณสนธิเดี๋ยวคุณสนธิก็จะลาก ประวัติ ออกมาออกมาแฉสองคนนี้เขาก็กล้านะแล้วก็กล่าวเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า คดีอาญาก็มีการไต่สวนมูลฟ้องเสร็จสิ้นแล้ว วันนี้ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องครับโอ้แสดงว่าศาลมีมูลไงเลยประทับรับฟ้อง ไว้พิจารณาโดยมีรายละเอียดว่าพิเคราะห์พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าโจทก์มี ผู้รับมอบอำนาจเป็นพยานเบิกความแสดงได้ว่าเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมการขนส่งทางบกได้จัดประมูลหมายเลขสวยโจทก์เข้าร่วมประมูลและประมูลได้หมายเลขทะเบียนเก้ากกเก้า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 ให้แก่บริษัทไทย ทันคอมพิวตัลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดซึ่งโจทก์เป็นกรรมการผู้มีอำนาจโดยชนะการประมูลในราคา สี่สิบห้าล้าน เก้าหมื่น บาทซึ่งกรมขนส่งทางบกได้เผยแพร่ภาพว่าโจทก์เป็นผู้ชนะการประมูลเมื่อวันที่สิบหกธันวาแล้วก็วันที่ยี่สิบสามธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำเลย ก็คือคุณสนธินะครับโจทก์ก็คือคุณแทนไทยนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ออนไลน์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ชื่อรายการสนธิทอล์กชื่อ คุยทุกเรื่องกับสนธิ ผมก็เป็นแฟนคลับท่านคนหนึ่งนะเผยแพร่ทางแอปพลิเคชัน Facebook YouTube และ TikTok ไปยังผู้ชมรายการทั่วโลก โดยจำเลยพูดและแสดงภาพประกอบอันมีความหมายว่าโจทก์ได้นำเงินมาจากการกระทำผิดกฎหมายทางเว็บไซต์ให้บริการเล่นการพนันออนไลน์และนำเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายฟอกเงิน โดยตั้งบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดและมาประมูลหมายเลขทะเบียนเก้ากเก้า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 ในราคา สี่ สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาทซึ่งไม่เป็นความจริง โดยความจริงแล้วโจทก์ไม่ได้กระทำผิดกฎหมายใดๆและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บเว็บให้การเล่นพนันออนไลน์ทำให้โจทก์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่สามโดยการโฆษณาทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ดังนี้แล้วหากในชั้นพิจารณาโจทก์สามารถนำพยานหลักฐานเข้าสืบให้รับฟังได้ดังที่แสดงในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี้แล้วการกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามฟ้องคดีของโจทก์จึงมีมูลตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบแปด และก็เก้าสิบให้ประทับฟ้องให้ไว้พิจารณาสำหรับในส่วนคดีแพ่งที่มีการฟ้องแยกเป็นอีกคดีหนึ่งศาลแพ่งได้มีคำสั่งจำหน่ายคดีออกไปชั่วคราวเพื่อรอผลในคดีนี้โดยนัดสอบคำให้การจำเลย ตรวจพยานหลักฐานและกำหนดวันสืบพยานในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกา ก็คือฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งแต่แพ่งต้องรอไว้ก่อนถ้าอาญาชนะก็ฟ้องแพ่งต่อ ถ้าอาญาแพ้ก็ไม่ต้องฟ้องแพ่งหรอกก็ไม่ชนะ นี่แหละครับความหมดไฟ หมด คือคนเขาไม่กลัว คือ เวลาหมานะถ้าเราจะไปตีหมานะ เราอย่าไปปิดห้องนะถ้าปิดห้องแล้วก็เอาไม้ตีมันนะแล้วมันหันไปชนข้างฝาแล้วนะมันไม่มีทางออกนะแม่งจะสู้เรา แต่เราไปตีมันแล้วเราเปิดประตูแง้มๆไว้หน่อย ให้มันแวบออกไป เราก็จะไม่โดนหมากัด เอาจริงๆแล้วผมจะบอกให้นะ คดีเนี่ยนะคดีหมิ่นประมาทนี่นะในการทำ YouTube เนี่ยแบบแบบผมเนี่ยทำยูทูบเบอร์เนี่ย โอกาสที่จะไปกระทบกระทั่ง ไปพูดจาปราศัยถึงบุคคลอื่น มันต้องพูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่มันเป็นการพูดโดย สุจริตหรือเปล่าแสดงความเห็นโดยสุจริตหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ถึงสุจริตก็ตามนะแต่เขาได้รับความเสียหาย ยิ่งเป็นเรื่องจริงนะ ยิ่งผิดหมิ่นประมาทเนี่ยนะ เราไปเห็น เขาเอากัน คนหนึ่งมีเมียแล้วคนหนึ่งมีผัวแล้วมาเอากันเราเห็นเห็นแก่ตาเลยเห็นตอนมันทำกันเลย แต่ถ้าเราเอามาเอามาพูดเอามาโพสต์แม้มันจะเป็นเรื่องจริง แต่ผิดกฎหมายหมิ่นประมาทนะ ยิ่งจริงยิ่งผิด เพราะงานนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับก็สนธิลิ้มทองกุลก็จะมาเสียคนตอนแก่นี่แหละครับจริงๆภาพนั้นสวยหรูอยู่แล้วเป็นเจ้าพ่อในวงการสื่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสวงการสื่อ พอดี ท่านก็ยังคิดว่าท่านเจ๋งท่านแน่อยู่ตั้งแต่ไปงัดข้อกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และชูวิทย์แม่งไม่กลัว ชูวิทย์แม่งตอกกลับ เท่านั้นเลยคนอื่นๆก็เลยไม่กลัวท่าน แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับไอ้ผู้มีอำนาจผู้มี มาเฟียผู้มีอะไรไม่มีนะครับในประเทศไทยมันไม่มีแล้วที่ไม่มีไม่ใช่ตำรวจเก่งนะที่ไม่มีไม่ใช่เขาไม่กล้านะแต่ที่ไม่มีเพราะว่าจ้องกล้องวงจรปิดมันเยอะ ถ้าจะไปทำอะไรใครต้องหนีอย่างเดียว มันโดนจับได้แน่ นะครับ ก็เลยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็สิ้นมนตามนต์ขลังไปแล้วก็ต้องดูต่อไปว่ายังไง เดี๋ยวก็อาจจะมีการคุยต่อรองขอโทษขอโพยกันก็จบไปแต่ผมเชื่อว่าคนอย่างคุณสนธิไม่น่าจะขอโทษ ถ้าขอโทษมันก็ไม่ใช่คุณสนธิ อ้าวจริงๆนะ ก็ต้อง ชื่นชมคุณแทนไทยที่ไปกินดีเสือมาหรือยังไงถึงกล้ามางัดกับคุณสนธิลิ้มทองกุลแต่เรื่องราวผ่านมาตั้งหลายปีแล้วแทนไทยเขาก็ยังอยู่นะเขายังไม่โดนจับเรื่องพนันออนไลน์เลยนะผมว่าเขาก็แน่เหมือนกัน เอ้าจริงๆครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมมาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับ ต้องซื้อด้วยนะ ใครที่ได้ฟังแล้วต้องซื้อนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากๆเลย ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับคนเราถ้าไม่จิตตกอ่ะไม่เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะไม่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อไหร่มีอะไรมากระทบเรานะครับโอ้โหจะเก่งมาจากไหนจะฆ่าคนตายมากี่สิบคนจะบู๊ล้างผลาญขนาดไหนพอเจอปัญหาชีวิตนะแม้จะเป็นหาเล็กๆก็แทบจะไม่ทำอะไรเห็นคนฆ่าตัวตายเห็นไหมเห็นผูกคอตายก็โดดน้ำตายไหมพวกนี้เขาจิตตกเสียดายถ้าเขาได้อ่านหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตแล้วเขาก็คิดสู้อีกครั้งหนึ่งนะ จิตเขาก็จะฟอพองขึ้นแล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ซื้อนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อไปฝากปีใหม่ พวกพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่โคตรเง่าสักกลาดเพื่อนฝูงลูกน้องไปฝากได้นะครับเพราะเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับ คนวังทอง วันที่หกมกราก็จะแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับ คนในเมืองพิษณุโลกนะครับพระเอกาทศรสเสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือทาสี ก็จะไปตั้งคู่กับพระนเรศวรกับพระสุพรรณกัลยาที่วัดพายชุมพลก่อนปีใหม่ นี่นะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย นะไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็ช่วยซื้อของผมด้วยหนึ่งในนั้นมีน้ำหอมครับสายมูเตลูยี่ห้อมนตาราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมช่วยซื้อกันด้วยนะครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ